ดูนะครับ วันนี้จะมีการแจกเบอร์นะครับ เป็นการแจกเบอร์หนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ ทุกคนเป็นสักขีพยานนะครับ บุ๊คครับบุ๊ค
น้ำปลาเรียกน้ำปลา
บุ๊คครับพี่บุ๊คครับวันนี้เดี๋ยวมีการแจกเบอร์ถูกต้องไหมครับแจกเบอร์โทรศัพท์ให้น้องต๊ะถูกต้องไหมครับเชิญเลยครับน้องเมลีครับ
เฮ้ย โอ้ยไม่เอา
มา
อย่ามา
ดูนะครับ
เฮ้ย
แจกเลยครับยื่นเลยยื่นเลยเดี๋ยว
โอ้ ตายตาย
ยื่นเลย ยื่นยื่นยื่นน้องเมลียื่น
เขาไม่เอาไง
อย่าเฮ้ย
เมื่อกี้ยังบอกจะหอมแก้มอยู่เลย
เฮียครับ
ผมเป็นพยานนะ
เฮียพูดจริง
เอาจริงจริง
นะครับดูนะครับทุกคนครับถ้าใครเป็นพยานว่าตะขอเบอร์ขอเสียงหน่อยครับ นะครับ ทุกคนนะครับเป็นพยานนะครับยื่นละตะรับนะครับถ้าไม่รับนี่ผมคุณโดดน้ำเลยนะถ้าไม่รับคุณโดดน้ำนะคุณลูกผู้ชายไหมครับ ลูกผู้ชายไหมครับ
ตายเดียว
น้องเมลีเชิญครับ เชิญเลยครับน้องเมลียื่นเลยครับ
ตายตายตายอย่างนี้
ยื่นเลยครับยื่นเลยยื่นเลยครับเพราะทุกคนเป็นพยานแล้วครับ เอาเลยครับน้องเมลียื่นเลยครับ ยื่นเลยครับยื่นเลยครับน้องเมลี
โอ้ย
ยื่นเลยยื่นเลยยื่นเชื่อพี่เพราะทุกคนเป็นสักขีพยานแล้วครับยื่นเลยยื่นเลย
ไว้เถอะ
ยื่นเลยครับถ้าไม่รับโดดน้ำนะ
เอาเหรอ
ดูนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรครับ นะครับน้องต๊ะนะครับขอเบอร์น้องเมลีนะครับที่ระเบียงเคียงน้ำครับผม
ตาบอกพรุ่งนี้มาอีก
ดูนะครับทุกคนเป็นพยานนะครับนี่นะครับเบอร์โทรครับ ดูนะครับเบอร์โทรนะครับเมลีนะครับโดยน้องต๊ะนะครับสายเหลืองครับผม ดูนะครับทุกคน
ลูกน้องตายหมดอ่ะโอ้โห
ดูนะครับทุกคนเป็นพยานได้ใช่ไหมครับ ถ้าใครเป็นพยานได้ยกมือนิดนึงครับ เฮียครับเฮียเป็นพยานนะครับสองมือเลยนะครับดูกันเลยครับงานนี้